แต่ทุกวันนี้คือน้ำตกคือไม่มีนะ วัดอยู่ที่หน้าฝนเมื่อวานนี้วันแล้วก็เมื่อก่อนจะมีครับ เพราะว่าฝนลง ครับซื้อตั๋วครับ ครับ ไม่มีกระเช้านี่ใช่ไหมไม่มีนั่งกระเช้านะ เดินอย่างเดียว
ออกกำลังกาย มันล้าแล้วนะ ความสู้เขาไม่ได้แล้วนะ ธรรมดาแบบที่ไอโฟน13เนาะ โตไงโตเอาไป ถึงที่ทำอะไรแบบนี้ดูดิ
ก้อนเป็นอะไรเนี่ย
ได้ครับ
มาห้ามเข้าเดี๋ยวเขาบอกห้ามสั่นกัน
ได้ครับ
มาได้ฟังเลยเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นป้ายข้อห้ามนะครับ เราจะไปตามจุดแต่ละจุดจะห่างกันประมาณ100 เมตรครับ ไปถึงนี่คือว่าสุดคอนกรีตครับ
สุดละ
คอนกรีตเราเดินไปเนี่ยคือว่า
อ๋อสุดคอนกรีตของตัวนี้
ตั้งครับที่ติดประมาณ1,000ครับ1,000
ครับ
เมตร
1,000 เมตร
แล้วที่เหลือก็500-600 เมตรก็ต้องเลาะขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็วกมาถึงที่เดิมแล้วก็ลงมา
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้อีก
ได้ครับเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
สาว
สาว
เดินลอดป่าไปครับ
โอเคปะ
โอเครับ
มาแค่นี้พอแล้ว
มีไหมหัวของ
ครับ9 เสียงครับ
มาระวังถ่ายติดนะแม่นะ
โอ้อันนี้คือแบบเออมันเป็นใช่ไหมคะ
ต่อจากโลก
หยุดเดือนนึงครับ
หยุด1 เดือนเพราะอะไรหน้าฝนครับหน้าฝนหยุดใช่ไหมอันตรายอันตราย
ไปแย่
นั่นเป็นดวงตาครับเป็นหลุม
เห็นแล้ว
ในด้านตาครับ
หินวานก็คือปลาวาฬอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ8 กิโลครับ ไปกลับ8 กิโล
ไปกลับ 8 กิโลมาร์ค
เล็กมากเลยเม็ดมันเยอะมากเลย
มือนาง
ต้นด่าง
เหมือนไผ่เลยนะ
ผมมาอยู่ที่ปุ๊บผมรู้เลย
เหมือนหญ้าหมดเลยเหรอเนี่ย
สวยเนาะ
โอ้โห
เหมือนไม้ไผ่เนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่
แอ๊ก อุ้ยขึ้นถ่ายขึ้นไปแบบสวยมากเลย มา เอา ได้ไปได้โอ้ยพี่นี่สุดยอด แข็งแรงจะตาย
หอมหรือเปล่า
หอม
เฮ้ยเปิ้ลดูผอมไปเลยว่ะ
เซ็กซี่เลยอะ
โดนหินกระแทกเลยนะนี่ อะไร แค่นี้ไม่ไหวแล้วเหรอ
เหงื่อเริ่มมาละ
ถ่ายไหมพี่เปิ้ลถ่ายให้
ถ่ายก็ได้ เหงื่อก็มาแล้วมัน
เหมือนกันนะพี่ยศไม่ได้
ไปว่าจะดูหลังให้ เดี๋ยวป้า
จับเราไว้สิ
เร็ว
ดูแลมาเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วง
นะครับ
นู้นถ่ายให้หน่อยนะ
หนึ่งสอง
เท่
ย้อนแสงนะ
ไม่เป็นไร
เมื่อที่มาปุ๊บขึ้นเลย
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าไปไหน เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าทำกันมาอะไรเงี้ย
เย็บกันมาปะเนี่ยประมาณนั้น
เอาแล้วเขาใช้สับเชือก ใครขึ้นไปก่อน
ไปขึ้นก่อนตามพ่อไปเลยนะ
ให้พวกเราขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ใช่ ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะ
ความจริงทั้งตัวใหญ่ต้องอยู่ข้างบนปะวะ
ได้ครับได้
โอ้โหมันก็เต็มจอหมดเลย
ตัวใหญ่ไม่ได้นำอยู่ข้างล่างนะครับ
มาเร็วเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปให้มามาเร็ว
ไปอยู่หลังพี่นุ๊กดีกว่าดูผอมเอาขึ้นมาแม็ก
แม่
ม้าอยู่ข้างล่าง
ครับหันหน้านะครับสลับกันปลาครับ
พี่รุ่นพี่เน่งอะอยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อถ่ายรูป
ครับสลับกันปลา
ลืมตั้งกันสั่นปะ
จับเชือกดีๆนะครับ
จับขึ้นมามาจับขึ้นมา เก่งมาก
มาแข็งแรงขึ้นเยอะอะ
มาไม่จับไม่ได้เดี๋ยวมันลื่น
ใช่ครับจับเป็นเชือกดีๆนะครับ
มาจัดแน่นๆนะ
มาจับเชือก
มาร์กอย่าล้มนะ
ถ้าเกิดเราลื่นเชือกยังพอช่วยได้นะครับ
ล้มนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงมา
เอ้ยเอ้ยมาร์ค
มา
หันหน้ากลับมานะครับหันหน้ากลับมาหน่อย หันหน้ากลับมาครับ
หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วมา
อย่า
โอเคครับ หนึ่ง ครับไป
เอาขึ้นมาขาสูงๆเออ
จะไม่ยอมแพ้
เยี่ยม
จับตรงนี้ อย่าเกาะพี่เปิ้ลนี่เกาะเชือกห้วย เพราะตัวเองก็ไม่รอดแล้วเนี่ย
เฮ้ย ถ้ากรอบพี่เปิ้ลเนี่ยล่วงลงทั้งสองเลยนะ
มาจับเชือกดิ
เฮ้ย จับเชือกนะครับ
มาเดี๋ยวลื่นเด้อจับอย่างนี้ไม่ได้เด้อ
ถ้าไม่มีเชือกก็จับพยายามจับต้นไม้ไว้
แม่รอด้วยดิ
โอเคครับอย่างนี้ก็สวยอยู่
ยิงไม่ได้
โอเคกลับครับ หนึ่งสอง
ไปมาอีกนิดเดียว
อย่างนี้นะครับ
จะไม่ยอมครับใครคะ
ด้านหน้าเราก็สุดเชือกแล้วครับ
ไม่หนูโดนหินเป็นไรป่ะ
ต่อไปแล้วก็เดินง่ายแล้วจะเป็นทางบันได
ลองลื่นลองลื่นยกขาสูง
ลงเลยนะครับจับเชือกดีด้วยครับ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
มาช่วยน้องหน่อยดิ
น้องบอกพี่ทำไมไม่ดูแลน้องบ้างล่ะน้องบอก
ก็จับไว้นี่อยู่เนี่ยเดินไป
ป้าไปอุ้มอ่ะ
เออ
อุ้มไหวแล้วครับ
เอาลื่นลื่น
ปึ๊บเอาขึ้นมา
ไม่เป็นไรภาพเมื่อกี้เนี่ยเขาอัดคลิปไปหมดแล้ว โดนเทแน่ตรงนี้ออกสื่อแน่ดังแน่เลยโซเชียลอ่ะ ดังแน่ตรงเนี้ย
โอ้ทำไมคนนั้นเก่งจังอ่ะไปถึงก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
มา
นี่นะ
อ่ะมาร์คเร็ว
พี่หมีพี่หมี พี่หมีไปก่อนเพื่อนเลยพี่หมีอ่ะ
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิทำหน้าแบบเหมือนเมื่อกี้
ไป
ไหนอาการเป็นไงนะเล่ามาสิ
ใกล้สุดแล้ว
หันมาเบบี
เนี่ยด้านบนก็สุดเที่ยวแล้วต่อไปเป็นทางบันไดเดินง่ายแล้ว
สู้ค่ะ
ใกล้สุดแล้วยัง
พี่อันนี้จุดที่เท่าไหร่แล้วคะ
นี่คือเสียงที่9แล้วครับเสียงแรก
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยถือโทรศัพท์ไป
หันหน้ามาหันหน้ามา
แบล็กเมย์
เอาถ่ายรูปหน่อย สามสี่มาร์คมาร์คขยับหน้ามา สามสี่ พี่เก๋ช่วยบอกทีว่าพี่เก๋ไม่เหนื่อย
รูปมันพองเลยใช่ไหม
น้องครับดูหน้าพี่ดิ หันหน้ากลับทางนี้ แล้วก็โอเคนี่แหละครับ โอเคหันหน้ามา ครับมา
โอ้โหเขาไปส่งไปส่งไปส่ง
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะคะ มาเลย โอเคจับราวไว้ตรงนี้นะ มองหน้ามาทางนี้ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เหมือนเราจะไปหาเห็ดอะไรเลยเนาะกระเป๋าเลย โอเค หนึ่งสอง
ได้ไหมสว่างไหม
ด้วยครับ หนึ่งสอง
นะมามาดิ
ที่หน้าแบบว่า หน้าแบบไม่ไหวแล้ว
ไหวครับ
ได้หลายรูปแล้วใช่ไหมมาให้ดูดิ
นี่ไง
ได้
เดินได้ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้รู้ไหมเอาไหม
เอาหมดแล้วค่ะไป
ต้นไหนนะ ยิงเอาไปนี่นะโอเค
อันนี้ใครหนีนี่ก่อน นี่ภาพนี้สวย
เอามันไปตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ว่าภาพขาตรงเนี้ย แอบใหญ่นิดนึงให้เรียวกว่านี้เราจะเท่ มาเร็วๆ
ขามันชิดตรงนี้มันเลยใหญ่
ไม่อันนี้ยกขาขึ้นจะได้ไม่ชิดไง
เอาก็ใครเนี่ย
เอาก็ใครก็มีนะสวย
หนึ่งสองโอเคครับ เมื่อกี้เลยเหมือนเมื่อกี้โอเค โอเคสวย
ตกลงมา
ตกลงมาตายสาวแม่เลยนี่
หินใหญ่ๆอ่ะ
หนึ่ง
มือขึ้นได้ป่ะเอามือมา
น้ำนะครับ
มือมา
โอเค
ดีค่ะ
มือนิ่มมากเลยอ่ะ ยังหนึ่งด้วย
เน่ง
ฮะ
ไม่อยากได้ตรงนี้แบบดีมากเลย
ครับประมาณกลางๆนี่แหละ นี่แหละ ประมาณนี้ได้เลย
พี่ไม่เหมือนใส่
เก็บภาพไปเลยนะครับเก็บเลย
สวย ไปพี่ขึ้นหนูถ่ายให้ ไม่หันมา
หันหน้ากลับมาด้วยนะครับ
สาม
ดีนะเรายังของอยู่เข้าได้
ค่อยเดินนะครับ จับโทรศัพท์ดีๆนะครับ ล่วงแล้วหมดสิทธิ์นะครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ลงไปเอาอะไรเหมือนกัน ถ้าลงไปแล้วผมขึ้นไม่ได้แน่
อือหือคนมาสร้างได้ไงวะเนี่ย
ที่ว่าฝีมือมนุษย์ก็เป็นบันไดนี่แหละครับ ที่ทำให้เราเดินง่ายหน่อย ที่เหลือก็เป็นของธรรมชาติสรรสร้างหมดเลย
ถ่ายอะไรล่ะ
เราเป็นเองนะครับ
ที่สร้างคือบันไดเหรอ
หนูว่ามุมมา
นอนฝีมือมนุษย์
เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนจนไม่กล้าจับเลย
นี่นะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวทำนี้ทำนี้ นี่อย่างนี้อย่างนี้ บางคนก็อย่างนี้ นี่ประมาณนี้
อ่ะมา
ไม่ไหว
ใช่เป็นอารมณ์แบบไอ้นี่เลยนะ เก็บนี่ถ่ายตรงนี้ไหม
แม่หนูเฮ็ดกระเป๋าเลยนะ
ถูกต้องครับ
อะไรใส่กระเป๋าเลยนะไม่ต้องใส่กระเป๋า
ไม่มีแล้วเต็มแล้ว
ไม่ทันจะทำแบบนี้เลย
ไม่ใช่เปิดเงินเองหลุดหาย
เนี่ยออกมารู้สึกเลย
เย็น
ถ้าเปิดกระเป๋านี้จะถึง
หนักซับใช่ไหม
รับทรัพย์เต็มเต็ม
เนี่ยแล้วก็ยื่นหน้าหน่อยว่าตอนนั้นก็คือหัว
นี่อันนี้แบบอันนี้แบบ ตรงนั้นก็จะเป็นป่า
ต้องครับ
บาง
ต้นไม้แม่มั่ว
โอเคพอแล้วโอเคได้ เสียงแบบพระสวดมาจากนั่นเลย
อ๋อ มาจากข้างในอะเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็กิจกรรมบ้างวันเผาคิดว่าอะไร
เหมือนบางบทแค่มองไม่เห็นมัน
หนูเห็นเป็นเหมือนหัวพญานาค
แน่เหมือนเสียที่เก้าไหม
เหมือน
อืม
หนูกำลังจะถามพี่ว่าใช่หัวพญานาคไหม
แล้วก็อีก ใช่มีนักเที่ยวก็หลายคนคิดเหมือนกันเขาคิดอยู่สามอย่าง
โบราณ
ใครใครอยากได้รูปไหมเดี๋ยวจัดให้มา
ไปทำแม่ลูกเจ็ดเลยแหละ
นี่ไงเมืองบางบทโอเค
นี่มาอย่าเท่าไหร่นะมา
ช่องแคบ
ครับ ระวังนะครับ
วันนี้ไปสองที่
พี่รู้เมื่อกี้หนูเก็บตดแล้วใจหนู
มันเบาๆมา
ใจหนูหายมากเลยอ่ะ